ก็คือยี่ห้อก็จะเป็น Foxsur นะ ก็จะมี แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อไว้โชว์ status เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีปุ่มตรงกลางเนี่ยคำว่า Repair นะครับ แล้วก็จะมี status ของ แอล อี ดี ชาร์จ แล้วก็ Fault นะครับผม ตัวนี้สามารถชาร์จได้ในแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หรือว่าไฟฟ้ากระแสตรงเท่านั้น ตั้งแต่ สี่ แอมป์ฮาวถึง หนึ่งร้อย แอมป์ฮาวนะครับผม สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้โดยการจ่ายเพา นะครับ บวกลบเข้าไป ซึ่งสินค้าก็จากจีนนะครับผม แล้วก็มีส่วนของพัดลม Exhaust ตัวนี้ครับ นะครับ ก็คือเป็นตัวระบายความร้อน ซึ่งจากคู่มือที่ผมอ่านคร่าวๆเขาก็บอกว่า เจ้าตัวนี้มันสามารถชาร์จในสภาวะอุณหภูมิที่ติดลบ แล้วก็ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะร้อน สามารถคือ automatic ในข้างในอ่ะ มันสามารถทำงานได้ในสภาวะที่มีความเย็นติดลบก็ได้นะครับ แล้วก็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 คือเข้าใจแค่นั้นนะครับผม แต่ในตัวคีบเนี่ยปากชะงอยเนี่ย ก็จะมีสีแดงนะครับ ก็คือมันหุ้ม ซึ่งลดการสัมผัสของบวกลบค่อนข้างจะใช้ได้ครับผม งานค่อนข้างจะดี ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสีแดง ตัวเนี้ยก็คือกำหนดว่าถ้าเป็นบวกอ่ะ ก็จะเป็นสีแดง ถ้าเป็นลบก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ขั้นแรกนะครับ แบตเตอรี่ถ้าเราเอามาเนี่ยจากร้านเลย ก็หรือว่าเอาของเก่ามือสองมาเนี่ย เราก็จะมาวัดเลยว่ายังขณะที่เรายัง step แรกนะครับ แบตเตอรี่ที่เราเอามาเนี่ย ก็จะมาวัดดูว่ามันยังมีไฟไหมนะครับ ขั้วของมันยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ยังไม่ได้เสียบนะครับผม ก็เอาบวกเข้าไป แล้วก็เอาลบเสียบเข้าไป นี่ครับ เจ้า แอล อี ดี นี่ก็จะโชว์ให้เราว่าณอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งแบตเตอรี่มีไฟอยู่ที่ สิบจุดสาม โวลต์นะครับผม แสดงว่านั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ผมซื้อ ผมซื้อมือสองมา แต่มันมีไฟอยู่ ก็คืออาจจะหมดสภาพในการใช้งานกับรถยนต์ แต่ผมเอามาฟื้นฟูได้หรือไม่ ผมจะทำแค่สองอย่างถ้าซื้อมาคือหนึ่ง ยังไม่ทำอะไร แต่จะลองฟื้นฟูด้วยการชาร์จ แล้วก็ใช้ปุ่มกด repair ก่อน แล้วถ้าหลังจากนั้นฟื้นฟูไม่ได้ ผมก็อาจจะ อาอาจจะเติมในส่วนของที่เป็นเนี่ย ตรงโซนบริเวณนี้ครับ ก็จะมีสามารถเติมในส่วนของน้ำกลั่นถ้ามันแห้ง ผมก็เติมเข้าไปก่อน แล้วก็อาจจะชาร์จอีกทีหนึ่งถ้ามันใช้ได้ แต่ทีนี้ตอนนี้ผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับผม เมื่อเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ ผมก็จะลองเสียบปลั๊กดู เสียบนะครับผม ถ้าเสียบปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับผม status status มันก็จะเปลี่ยนตรงหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับผม มันก็จะเป็น status ว่าชาร์จนะครับ ซึ่งไฟก็ สิบสี่ โวลต์ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา นะครับ กระแสอยู่ที่ หก แอมป์นะครับผม ตอนนี้มัน มัน มันบอกกระแส บอกอุณหภูมิ แล้วก็ กระแส แล้วก็แรงดัน แรงดันอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับผม ซึ่ง เราจะสังเกตว่า ตรงนี้ ในกรณีถ้ามันชาร์จได้นะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าถ้าเราไปที่ร้านแล้วก็ เอามาเนี่ย ถ้ามันมีแถบขยับขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ตรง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 เนี่ยครับ แสดงว่ามันมีมันชาร์จได้ แสดงว่าแบตเตอรี่ยังสภาพ อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอใช้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าชาร์จไม่ได้ เราก็อาจจะกดปุ่มฟื้นฟู นะครับ ถ้าถ้าถ้ากดปุ่มตรง ฟื้นฟูเนี่ย มันก็จะมีเครื่องหมายเนี่ย ประแจเนี่ย แล้วก็ repair นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการฟื้นฟูแบตเตอรี่ว่าสามารถที่จะฟื้นคืนชีพในส่วนของเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ไหมนะครับ แต่ตอนนี้ของผมก็คือว่ามันยังใช้ได้ ผมก็ชาร์จดีกว่า ยังไม่ต้องฟื้นฟูนะครับ ผมอยากจะดูว่า ไฟมันใช้ได้ไหมนะครับ โอเค นะ ตอนนี้ผมผมชาร์จเข้าไปแต่แต่ คอนเซปต์ของมันก็คือว่า ผมต้องการให้ อ่า แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ผมซื้อมามือสอง แล้วก็ผมต้องการเอาไปใช้ในส่วนของ ที่เป็น ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับผม หลังจากที่เราสามารถใช้งานได้กับโซลาร์เซลล์ไหมเห็นนะครับ เห็นนะครับ นี่คือ แบตเตอรี่ที่ผมซื้อมือสองมา แล้วก็ผม เอามาชาร์จ เอามาชาร์จกับเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับ เอามาชาร์จกับเจ้าตัวนี้ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นผมก็จะไปต่อชุด ชาร์จของโซลาร์เซลล์ แล้วก็ จะไปติดในส่วนของสวิตช์ พี ไอ อาร์ แล้วผมจะไปไว้ในสวนนะครับ เวลาคนเดินผ่านมาเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ในที่ร่ม ส่วนแผงโซลาร์เซลล์อาจจะอยู่ กลางๆของหรือว่าข้างๆของหลังคา เวลาคนเดินผ่านไปมา มันก็จะติด นะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็คือราคาแค่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท มันสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ ที่มัน เสียแล้วหรือว่าร้านเขาทิ้งไปแล้ว แต่เราสามารถที่จะมาลองชาร์จดู ถ้ามันยังใช้ได้ นั่นคือเราจะสามารถต่อยอดพลังงานที่สะอาดต่อไปได้นะครับผม ขอบคุณครับ